ก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไป พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
หลวงพ่อทันใจ
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50 พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
สำห รับคนที่เขารู้
การแก้บนก็เหมือนกัน
คุณมาถึงแล้ว
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกว่านี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50 พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน
งามนักเจ้า
โอ้ สูงมาก มองเห็นเมืองเชียงใหม่
สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็จะปล่อยโอกาสทองให้พลาด เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำ
엄마 나 이거 해줘.
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวันว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมา
ป้าถ่ายรูปให้ใครแน่ หันหน้าไปทางโน้น
สวัสดีครับผู้แม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล
สวยๆมันก็จะสวยๆป้ามานั่งกัน
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นแล้วก็ขอ